안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP สำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวของสาวมินนี่นิชา หรือว่ามินนี่ (G)I-DLE ให้ทุกคนได้ติดตามกันกับอัลบั้ม solo debut นะครับที่ในตอนนี้ HER หรือว่ามินนี่กับอัลบั้ม HER นั้นสร้างเรื่องมากๆเลย ยอดขายทะลุ สองแสน อัลบั้มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แฟนๆ ฝั่งอินเตอร์เนี่ยเข้ามาอัปเดตกันว่ามินนี่ HER อัลบั้มทำยอดขายทะลุ สองแสน อัลบั้มได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วบนฮันทอในตอนนี้ขายดิบขายดีมากๆเลย กระแสตอบรับดีมาก ลูกรักแม่เกาแห่ง (G)I-DLE นะครับมินนี่เนี่ยกวาดยอดขายแบบฟึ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 บไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนๆก็ตาม แม้แต่ไวนิลเนี่ยก็ขายหมดตั้งแต่แบบโอ้โห ช่วงที่ปล่อยให้จองกันเลยนะครับมินนี่ของเราได้รับการตอบรับที่ดี เป็นการ solo debut ที่แฟนคลับเนี่ยรอคอยมานานมากๆ ดังนั้น พอมาเห็นผลงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงในอัลบั้มเพลง title หรือว่า เอ็ม วี นะครับยอดอัลบั้ม detail ต่างๆของบั้มไม่มีการดูถูกแฟนคลับเลยทั้งสิ้นก็เลยได้รับการเปย์ที่รุนแรงแล้วก็จัดหนักจัดเต็มเอาให้จุกขนาดนี้มินนี่รู้ข่าวเนี่ยจะต้องยิ้มแย้มแน่นอนนะครับว่ามีคนรักมินนี่เยอะขนาดนี้เลย และตอนนี้มินนี่ก็ลุยงานกันฉ่ำมากๆ เป็นการเดบิวต์โซโล่ที่เปิดตัวมาแบบเพื่อรับความปังเท่านั้น ไม่รับอะไรทั้งสิ้น กอบโกยแต่ความปัง สองแสนทะลุไปแล้วบนฮันทอนะครับ เดี๋ยวเรามากันต่อดีกว่าว่ายอดขายของมินนี่นั้นจะเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าไหร่ ถ้ามีเพิ่มเติมมีอัปเดตเดี๋ยวเราจะนำมาแชร์ให้ฟังกันนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับมินนี่ดีใจกันหรือเปล่าที่ได้รับความรักมากมายขนาดนี้กับมินนี่นิชายนตรรักษ์คอมเมนต์มากันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่สั่งซื้ออัลบั้มของมินนี่ไปแล้ว มาบอกกันได้นะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้าง สวยถูกใจหรือเปล่าเผื่อคนกำลังลังเลจะกดไม่กดดี บั้มไหนเวอร์ไหนควรเก็บควรสั่ง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วย สวัสดีครับ 안녕.